Apple อัปเดต iOS 15.7.1 และ iPadOS 15.7.1 สำหรับคนยังอยู่กับ iOS 15 แก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัย กัวเผย iPhone 15 อาจใช้ปุ่มกดด้านข้างแบบ Solid-state เหมือนปุ่ม Home iPhone 7 และมีระบบสั่น haptic ถึง 3 ทิศทาง iPhone พอร์ต USB-C มาแน่ คาดประเดิมที่ iPhone 15 เป็นรุ่นแรก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple อัปเดต iOS 15.7.1 และ iPadOS 15.7.1 สำหรับคนยังอยู่กับ iOS 15 แก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัย Apple ออกอัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS 15.7.1 และ iPadOS 15.7.1 สำหรับผู้ใช้ iPhone และ iPad รุ่นเก่าที่ไม่สามารถอัปเดตเป็น iOS 6 หรือ iPadOS 6 ได้ อัปเดตนี้ยังรองรับสำหรับผู้ใช้งานที่ยังไม่ต้องการอัปเดตเป็น iOS 6 ตอนนี้ด้วย การอัปเดตสามารถทำได้โดยไปที่ Setting General แล้วเลือก Software Update อัปเดตนี้เป็นการแก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัยมากกว่า 10 รายการ รวมทั้งช่องโหว่ระดับ kernel ที่ Apple ระบุว่ามีการโจมตีแล้ว จึงแนะนำให้ผู้ใช้ iOS 15 และ iPadOS 15 ให้อัปเดตโดยเร็วที่สุด ที่มา MacRumors กัวเผย iPhone 15 อาจใช้ปุ่มกดด้านข้างแบบ Solid-state เหมือนปุ่ม Home iPhone 7 และมีระบบสั่น haptic ถึง 3 ทิศทาง มิงถือกัวนักวิเคราะห์ชื่อดังออกมาเผยข้อมูลฮาร์ดแวร์ของ iPhone 15 เพิ่มเติม โดยเขาบอกว่าบน iPhone รุ่น Pro ในปีหน้าอาจใช้ปุ่มเพิ่มลดเสียง และปุ่ม Power ใหม่แบบ Solid-state และมีระบบสั่น haptic มากถึง 3 ตัว โดยปุ่มกดแบบ Solid-state นี้คือปุ่มที่ต้องการใช้การสัมผัสจากผิวหนังโดยตรง หรืออุปกรณ์ที่เป็นแบบ Capacitive Touch เท่านั้น อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือนกับปุ่ม Home ของ iPhone 7 ที่ไม่ใช่ปุ่มจริงๆ แต่เราสามารถกดลงไปได้คล้ายกับปุ่มจริงๆ นั่นเอง ซึ่งปุ่มกดดังกล่าวจะมาแทนที่ปุ่มกดจริงๆ ที่ใช้อยู่บน iPhone 14 Pro ในปัจจุบันครับ และการเปลี่ยนมาใช้ปุ่มแบบ Solid-state นี้ กัวยังคาดว่า Apple จะเพิ่มระบบสั่น haptic ไว้บริเวณปุ่มกดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาด้วย เพื่อให้เวลากดสั่งการแล้วมีระบบสั่นตอบสนองเหมือนกดปุ่มจริงๆ ครับ กัวยังกล่าวว่าดีไซน์ตัวเครื่องแบบไร้ปุ่มและพอร์ต USB-C นี้ จะเป็น2สิ่งในการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ iPhone เลยก็ว่าได้ ที่มา MacRumors iPhone พอร์ต USB-C มาแน่ Apple ยืนยันทำตามกฎใหม่ของ EU คาดประเดิมที่ iPhone 15 เป็นรุ่นแรก หลังจากที่ทาง EU ให้ประกาศข้อบังคับใหม่ ให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนมาใช้พอร์ตมาตรฐานเดียวกัน นั่นก็คือพอร์ต USB-C ล่าสุด Apple ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะปฏิบัติตามกฎใหม่ แม้จะยังคงไม่เห็นด้วยก็ตาม เกรก จอสเวียก รองประธานอาวุโสแผนก Worldwide Marketing ให้สัมภาษณ์กับโจแอนนาสเติร์นในงานอีเวนต์ของ Wall Street Journal ซึ่งเป็นการดีเบตในเรื่องของพอร์ต USB-C เทียบกับพอร์ต Lightning จอร์จเวียกอธิบายว่าทั้งพอร์ต USB-C และ Lightning เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อที่นิยมใช้กันมากที่สุดในโลก และพอร์ต Lightning มีผู้ใช้กว่า 1,000 ล้านคน ซึ่ง Apple ยังคงไม่เห็นด้วยอยู่บ้างกับไอเดียกฎบังคับพอร์ตมาตรฐาน แม้ว่าทาง EU จะมีเจตจำนงที่ดีก็ตาม ทั้งจอสเวียกได้ยืนยันว่า Apple ไม่มีทางเลือก และจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กับการเปลี่ยนอุปกรณ์ของตนเองให้เป็นพอร์ต USB-C แม้ว่า Apple จะไม่เผยว่า iPhone จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C ในรุ่นไหน แต่รายงานจากหลายสื่อ รวมถึงหมิงฉือกัว คาดว่าน่าจะประเดิมที่ iPhone 15 เป็นรุ่นแรก และเปิดตัวในปีหน้า ที่มา 9 to 5 Mac Apple ไตรมาสล่าสุดรายได้รวมยังโต 8% iPhone และ Mac ยอดขายเติบโตสูง Apple รายงานผลประกอบการประจำไตรมาสเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน 2022 ยอดขายรวม 90,146 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีก่อน เป็นสถิติสูงสุดของไตรมาส และมีกำไรสุทธิ 20,721 ล้านดอลลาร์ รายได้แยกตามกลุ่มสินค้า Apple iPhone เพิ่มขึ้น 10% เป็น 42,626 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากเริ่มขาย iPhone 14 ในไตรมาสที่ผ่านมา และขณะที่ Mac ยังเพิ่มขึ้นถึง 25% เป็น 11,508 ล้านดอลลาร์ และ iPad ลดลง 13% เป็น 7,174 ล้านดอลลาร์ และธุรกิจ Services เพิ่มขึ้น 5% เป็น 19,188 ล้านดอลลาร์ ข้อมูลอื่นเพิ่มเติมในช่วงแถลงผลประกอบการมีดังนี้ หลายประเทศมียอดขายที่เติบโตสูงทำสถิติใหม่ เช่น อินเดีย ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และเม็กซิโก ยอดขาย Mac ทำสถิติสูงสุดในไตรมาส เนื่องจาก MacBook Air และ MacBook Pro M2 รวมทั้งเริ่มส่งมอบสินค้าที่คำสั่งคงค้างจากไตรมาสก่อนหน้า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ยังคงผลิตไม่ทันความต้องการ และต่อเนื่องในไตรมาสปัจจุบัน iPad ที่ยอดขายลดลงเนื่องจากปีที่แล้ว รุ่นใหม่ขายเดือนกันยายน ตัวเลขเปรียบเทียบจึงสูง แต่ปีนี้รุ่นใหม่เริ่มขายเดือนตุลาคม การขึ้นราคา Apple Music เนื่องจากค่าลิขสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้น ฉะนั้นราคาที่เพิ่มนี้ศิลปินก็ได้เงินมากขึ้นด้วย ส่วน Apple TV Plus ขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนคอนเทนต์ที่มากขึ้น ที่มา Apple Mac Rumor 8 วิธีเช็ค IMEI บน iPhone ต่อให้เครื่องพังกล่องหายก็ยังเช็คได้ IMEI International Mobile Equipment Identity หรือที่เราเรียกกันว่า IMEI นั้น เปรียบเสมือนเลขประจำตัวประชาชนของมือถือ ซึ่งต้องมีติดตัวทุกเครื่องไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดยี่ห้อใด ซึ่งในบางครั้งเราจำเป็นต้องใช้เลข IMEI ในการตรวจเช็คเครื่องแท้หรือรับบริการบางอย่างจากผู้ให้บริการเครือข่ายสำหรับใครที่ใช้ iPhone วันนี้มี 8 วิธีเช็คเลข IMEI มาฝากกัน มีวิธีใดบ้าง มาดูกันเลย 1. ใส่รหัส USSD วิธีสุดคลาสสิกและเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับการเช็ค IMEI iPhone คือการใช้รหัส USSD เพียงแค่กดหมายเลข ดอกจัน สี่เหลี่ยม 06 สี่เหลี่ยม เลข IMEI ก็จะปรากฏขึ้นมาให้ดูทันที และวิธีนี้ยังใช้กับสมาร์ทโฟน Android ได้ทุกรุ่นอีกด้วย 2. ดูบนกล่อง หากใครเก็บกล่อง iPhone หรือ iPad เอาไว้ สามารถเช็คเลข IMEI ของตัวเครื่องได้ทันทีหลังกล่อง โดยจะมีอยู่บนฉลากจุดที่มีบาร์โค้ดตามภาพเลยครับ 3. ดูในหน้า Setting อีกหนึ่งวิธีการเช็ค IMEI iPhone คือการเข้าไปดูที่หน้าการตั้งค่า Setting โดยไปที่ Setting General About การตั้งค่า ทั่วไป เกี่ยวกับ แล้วเลื่อนลงมานิดหน่อยก็จะพบตัวเลข IMEI 4. ดูจากฝาหลัง สำหรับใครที่ใช้ iPhone 5 iPhone 5C iPhone 5s และ iPhone 6 6 Plus อยู่ จะสามารถดูเลข IMEI ของ iPhone ได้จากฝาหลังตัวเครื่องเลย โดยจะอยู่ใต้โลโก้ iPhone 5. ที่ถาดใส่ซิมการ์ด หาก iPhone ของคุณเปิดไม่ติดและหากล่องไม่เจอ ยังมีอีกวิธีหนึ่ง สามารถเช็คเลข IMEI ได้นั่นก็คือ การดูจากถาดซิมการ์ด โดยให้เราถอดถาดซิมออกมา แล้วก็พลิกดูด้านหลัง จะเห็นตัวเลขเรียงกันอยู่ยาวๆ ซึ่งนั่นก็คือเลข IMEI นั่นเองครับ 6. ดูจากเว็บ Apple ID หากคุณไม่มี iPhone อยู่กับตัว แต่มีเน็ตและเข้าสู่เว็บไซต์ได้ สามารถดูเลข IMEI iPhone ของตัวเองได้โดยไปที่ appleid.apple.com จากนั้นให้ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ID ของคุณ แล้วเลือกที่อุปกรณ์ iPhone ของคุณ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องปรากฏขึ้นมาให้ดูรวมถึงเลข IMEI ด้วย 7. ดูจาก Mac หากคุณใช้คอมพิวเตอร์ตระกูล Mac ด้วย และเป็นระบบปฏิบัติการ Mac OS Catalina 10.15 ขึ้นไป สามารถเช็คเลข IMEI ของ iPhone ได้โดยใช้สาย USB เชื่อมต่อเข้ากับ iPhone กับเครื่อง Mac จากนั้นเปิด Finder เลือกที่ iPhone และไปที่แท็บ General จากนั้นกดที่ชื่อ iPhone ตรงตำแหน่งตามภาพ 2 ครั้ง เลข IMEI จะปรากฏขึ้นมาครับ 8. ดูจาก iTunes สำหรับผู้ใช้ Windows ก็สามารถดูเลข IMEI ของ iPhone จากโปรแกรม iTunes ได้ ซึ่งใครที่ใช้ iPhone ก็น่าจะมีโปรแกรมนี้ติดเครื่องกันอยู่แล้ว หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.apple.com/th/itunes/ เมื่อติดตั้ง iTunes ลงในคอมพิวเตอร์แล้ว ให้เชื่อมต่อ iPhone เข้ากับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย USB จากนั้นเปิด iTunes แล้วไปที่แท็บ Summary ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ รวมถึงเลข IMEI แสดงขึ้นมาครับ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีเช็คเลข IMEI สำหรับ iPhone จะเห็นว่ามีหลากหลายวิธีเลยทีเดียว แม้จะไม่มีตัวเครื่องหรือไม่มีกล่องก็เช็คได้ นับว่า Apple คิดเผื่อไว้หมดแล้วจริงๆ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ